ARMBOO ถ่ายไปเรื่อย
นี่เรากำลังเดินทาง ไปส่งของที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ โดยเจ้าตัวนี้เลย ของก็จะพะรุงพะรังหน่อย
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ
สาม สอง หนึ่ง
อุดรหวานเจี๊ยบ เราก็ถึงโรงแรมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดีมีเซเว่นอยู่ข้างหน้า
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศห้องนะครับ ที่เราได้อยู่กันคืนนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ห้องที่เราอยู่
ที่เราไม่อะไร แต่เราพักชั้น 2 อะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงอะ เห็นปะ นี่นู่น มันเห็นไฟตรงนู้นไหมเล็กๆ อะ นั่นลาวอะน่ะ ประเทศลาวอะน่ะ ตรงนั้นน่ะ เนี่ยแม่น้ำโขงเนี่ย ไปดูตอนเช้า เนี่ยบอกแล้วเนี่ยแม่น้ำโขงเนี่ย ของจริงอะ โรงแรมใกล้แม่น้ำโขง ใช่ นี่ครับ บรรยากาศข้างนอกครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูถ่ายตรงแม่น้ำโขงก็คือมุมนี้ คือโรงแรมที่เราพักเมื่อคืนนะครับ มาถึงก็ 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่ม แม่น้ำโขง แม่น้ำโขง สุดลูกหูลูกตา ดูดิ เฮ้ย มีวัดด้วย นู่นนู่นนู่น ประเทศลาวนะ นะ ลาวนะจ๊ะ นู่นนะ ดิ นี่บรรยากาศ อันนี้ นี่คือโรงแรมที่เรานอนเมื่อคืนนะ ดู ไกลจัดอะ โอ้ แม่น้ำโขงพี่ ไปกันต่อ บึงกาฬ เจอกันที่วัด กินข้าวนะ มันข้าวทางไหนก็ไม่รู้ นี่ครับบึงกาฬ ครับระวังรอข้าว นี่ทีเด็ดเดี๋ยวเราจะเจอทีเด็ดกันนะครับ ไข่ เนี่ยครับก็จะเป็นร้านข้าวที่เรากินกัน เบียร์ไฟด้วย ก็ดี ต้มเส้นไปเนี่ย มาถึงแล้วนะครับ ภารกิจ บึงกาฬ จบงานอย่างเรียบร้อย เจอกัน <laughs> อินบุรี ช่องสามหมอ เจอกันอีกที300 โล บ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับทริปเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราส่งงานต่างจังหวัด กลับมาอาบน้ำ นอน